หวัดดีจ้าทุกคนช่องยายพากินพาเที่ยวมาเจอกันอีกแล้วนะ มาวันนี้มากินข้าวกัน เอกทำกับข้าวให้แม่ ผัดผักแล้วก็เบคอนทอด มากินข้าวด้วยกันนะ ทุกคน มากินข้าวด้วยกันจ้า เนี่ยเบคอนไม่เยอะ กินเยอะ ไม่อยากกินเยอะ เดี๋ยวอ้วน อันนี้ผัดผักเพื่อสุขภาพ กินแค่นี้พอ มื้อเช้ากินกาแฟกับขนมปัง กินแล้วบ่มีแนวเฮ็ดก็นั่งๆนอนๆ ให้เอกเฮ็ดกับข้าวให้กิน ตอนนี้ก็บ่ายโมงก็เลยกินข้าว มากินข้าวนำกันเด้อมีหมูสามชั้นอบ ก็เลยผัดใส่ผัก ใส่แครอทใส่ผักกาดขาวก็แซ่บคือกันเบคอนอยู่ในตู้แข็งเก็บของในตู้แข็งออกมากินให้มันเบิด เดี๋ยวก็เดินทางแล้ว ผัดหมูอบ หมูสามชั้นอบ ใส่ผัก คันเฮาใส่น้ำหลายมันก็เป็นจับฉ่ายได้ เฮาใส่น้ำหน่อยก็เป็นผัด พอน้ำคลุกคลิก แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดแบบใด ชอบกินแบบใด แซ่บแซ่บ ลูกชายบ่ทันหิว แม่กินผู้เดียว อร่อยอีก อาหารนี่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเนาะ มื้อนี้ตอนสายๆ โทรหาลูกสาวอยู่เมืองไทย บอกว่างานก่อสร้างเป็นจั่งใดแน่ ไฟดับแม่ ว่าซั่น ไฟดับแม่ แล้วทีนี้พอตอนสายโทรไปอีก ปรากฏว่าลูกสาวไปอยู่ที่กรมไฟฟ้า ที่ไปจ่ายไฟฟ้า ลูกสาวบอกว่า ไฟฟ้าถูกตัด ธนาคารไม่หักเงินในบัญชี มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่ถ้าอย่างนี้เราจะไปพึ่งใครได้ล่ะทีเนี้ย เราว่ามีเงินในบัญชีให้ธนาคารหัก ให้ค่าไฟหักทางธนาคารก็มีปัญหา แล้วอย่างนี้ใครจะบกพร่อง อินเทอร์เน็ตบกพร่องหรือว่าพนักงานบกพร่อง ไม่เข้าใจ ฝากให้ทางธนาคารช่วยแก้ไขด้วยนะ ไม่เข้าใจว่าการไฟฟ้าบกพร่องหรือว่าธนาคารบกพร่อง ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เงินมีในบัญชี ถ้าไม่มีก็ว่าไปอย่าง นี่แหละเขาว่าอยู่ดีๆ ปัญหาก็เกิด ไม่เข้าใจว่าไปถอดสายไฟนะ ทำไมไม่ถาม ไม่บอก ไม่แจ้ง อยู่ดีๆ ก็ไปตัดเลย ไอ้ที่ไปตัดแต่รับผิดชอบ รีบไปตัด แต่ไอ้ที่ไม่หักเงินในบัญชีเนี่ย บกพร่องไหม อยากจะถามหน่อย อยากจะถามเพื่อนๆ ทุกคนว่าในกรณีอย่างเงี้ย ใครบกพร่อง ธนาคารบกพร่องหรือว่า การไฟฟ้าบกพร่อง การไฟฟ้าไม่แจ้งธนาคารหรือว่าทางธนาคารสะเพร่า ฝากทางธนาคารกับทางไฟฟ้าตรวจสอบด้วยนะคะว่าในกรณีอย่างเนี้ย ปัญหามันเกิดจากจุดไหน คนนอนอยู่ที่บ้าน เอาไฟดับ เอาลูกๆ ก็คิดว่ามันมีปัญหา อ้าว ทำไมบ้านตัวเองดับ บ้านอื่นเขาไม่ดับ ก็เลยต้องไปที่โทรแจ้งทางไฟฟ้า ถามทางไฟฟ้า ไปต่อใหม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายโดยไม่ใช่เหตุ ไม่อยากโมโห ไม่อยากมีปัญหา อยู่ดีๆก็มีปัญหา ถ้าอยู่ดีๆ บ้านไหนโดนตัดไฟโดยที่เราไม่ได้ผิดเนี่ย จะเสียความรู้สึกไหม ก็ต้องเสียความรู้สึกเป็นธรรมดา ฝากโครงการไฟฟ้ากับธนาคารประสานงานกันด้วยนะ หรือว่าพี่น้องคนไหนที่รู้เรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ถ้าใครที่เคยเจอปัญหาแบบที่บ้าน ที่ว่ามีเงินในบัญชีแล้วธนาคารไม่ตัดเสียค่าไฟอ่ะ ลูกสาวไปจ่าย เอาเงินสดไปจ่าย พนักงานก็พูดจาไม่สุภาพด้วย ทำไม คนเราเหมือนกัน พูดจากันดีๆก็ได้ ทำงานบกพร่องแล้วยังจะปากไม่ดีอีก กินข้าวอร่อย เอก
ครับแม่
เอาน้ำให้แม่
ครับ
เติมข้าวอีกนิดหนึ่ง
ครับแม่
นิดเดียวไม่เยอะ มีเรื่องหยังก็อยากมาคุยมาเล่าให้กันฟังเนาะ คันผู้ใดมีข้อคิดเห็นดีๆ ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ วันนี้ที่บ้านไฟถูกตัด ธนาคารไม่หักบัญชี คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ เอกมาปิดคลิปให้แม่
ครับ
แซ่บแซ่บจ้ะ